พาหิยะ ผู้เป็นเอกทัคคะในด้านบรรลุธรรมเร็วที่สุด พาหิยะเป็นพ่อค้าทางทะเลผู้มั่งคั่ง อยู่มาวันหนึ่ง ประสบพายุโหมกระหน่ำกลางมหาสมุทร เรือได้อับปางลง ชีวิตได้เปลี่ยนจากความมั่งคั่ง เหลือเพียงลมหายใจ และแผ่นไม้สำหรับเกาะลอยคอหนึ่งแผ่น ท่านได้ถูกน้ำทะเลพัดมาที่ชายฝั่งแห่งหนึ่ง ด้วยเห็นความไม่แน่นอนของชีวิต ท่านได้สละทุกสิ่ง เลือกใช้ชีวิตนักบวช ใช้เปลือกไม้เป็นเครื่องนุ่งห่ม ผู้คนจึงเรียกท่านว่า ทารุจิริยะ คืนวันหนึ่ง ได้มีแสงจ้าจากหลังต้นไม้ ทันใดนั้นก็ได้ปรากฏเทพองค์หนึ่งมีรัศมีเจิดจรัส ซึ่งเทพองค์นี้เคยเป็นสหายธรรมของท่านในอดีตชาตินานมาแล้ว ได้กล่าวเตือนท่านว่า
พาหิยะ ท่านยังไม่ได้บรรลุธรรม บัดนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อุบัติขึ้นมาแล้วในโลก จงเร่งรีบไปพบพระผู้มีพระภาคเจ้าเถิด
พาหิยะเดินผ่านป่าเขาด้วยความเร่งรีบและศรัทธาที่ตั้งมั่น มุ่งสู่กรุงสาวัตถีเพื่อขอฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า พาหิยะได้เดินตามหาสักพัก ท่านได้เห็นพระพุทธเจ้าและเกิดปิติอย่างท่วมท้น ได้เข้าไปกราบต่อหน้าพระพักตร์และทูลขอให้พระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงธรรม
ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ขอพระองค์จงแสดงธรรมแก่ข้าพระองค์ ขอพระองค์จงแสดงธรรมโดยย่อเพื่อความเกื้อกูลแก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด
ดูก่อนพาหิยะ บัดนี้ไม่ใช่เวลา เรากำลังเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อบิณฑบาต
ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ชีวิตของเราไม่แน่นอน เราอาจถึงความตายก่อนจะได้ฟังธรรมจากพระองค์ก็เป็นได้ ขอพระองค์จงแสดงธรรมแก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด
ดูก่อนพาหิยะ บัดนี้ไม่ใช่เวลา
ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ข้าพระองค์ไม่แน่ใจว่าจะอยู่ถึงค่ำนี้ ขอพระองค์ได้โปรดแสดงธรรม เผื่อว่าข้าพระองค์จะได้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงในชาตินี้
ดูก่อนพาหิยะ เธอพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เมื่อเห็นรูปก็สักแต่ว่าเห็น เมื่อฟังเสียงก็สักแต่ว่าฟัง เมื่อรับรู้อารมณ์ที่ได้รับรู้ก็สักแต่ว่ารับรู้ เมื่อรู้แจ้งธรรมารมณ์ที่รู้แจ้งก็สักแต่ว่ารู้แจ้ง พาหิยะ เธอพึงศึกษาอย่างนี้แล เมื่อใด เธอเมื่อเห็นรูปก็สักแต่ว่าเห็น เมื่อฟังเสียงก็สักแต่ว่าฟัง เมื่อรับรู้อารมณ์ที่รับรู้ก็สักแต่ว่ารับรู้ เมื่อรู้แจ้งธรรมารมณ์ที่รู้แจ้งก็สักแต่ว่ารู้ เมื่อนั้นเธอก็จะไม่มี เมื่อนั้นเธอก็จะไม่ยึดติดในสิ่งนั้น เมื่อเธอไม่ยึดติดในสิ่งนั้น เมื่อนั้นเธอจักไม่มีในโลกนี้ ไม่มีในโลกอื่น ไม่มีในระหว่างโลกทั้งสอง นี้เป็นที่สุดแห่งทุกข์
หลังจากสดับรับฟังธรรมสักครู่ จิตของท่านสว่างไสวและบรรลุธรรมขั้นอรหัตผล หมดสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งปวง หลังจากนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมเหล่าสาวกได้เดินจากไป แต่ด้วยวิบากกรรมเก่าในอดีตชาติ วัวแม่ลูกอ่อนได้ขวิดท่านจนเสียชีวิตในเช้าของวันนั้น พระพุทธเจ้าได้เดินย้อนกลับมาหลังจากเสร็จกิจบิณฑบาตได้พบว่าท่านเสียชีวิตแล้ว จึงได้ฌาปนกิจศพของท่านและทำสถูปณที่แห่งนั้น และได้ตรัสสรรเสริญว่าพาหิยะเป็นผู้เลิศในการบรรลุธรรมเร็วที่สุด
เช้าวันหนึ่งพระพุทธองค์เสด็จดำรงณกรุงสาวัตถีออกบิณฑบาตดังทุกที แต่วันนี้มีลางสิ่งแปลกไปชายแปลกหน้าก้มลงกราบดวงตาวาววับด้วยศรัทธาใหญ่ ขอพระองค์โปรดเมตตาใจแสดงธรรมเพื่อข้าพ้นทุกข์ไป เมื่อเธอมองก็สักแต่ว่ามองเมื่อเธอฟังก็สักแต่ว่าฟัง เมื่อรับรู้ก็สักแต่ว่ารับรู้เมื่อรู้แจ้งก็สักแต่ว่ารู้แจ้งเมื่อนั้นเธอจะไม่มี เมื่อใดเธอไม่มี เธอจะไม่ยึดสิ่งใดในโลกนี้นี่แหละคือ ที่สุดแห่งทุกข์ เสียงพระองค์ดังแสงทองส่องใจคนใสไม่เวียนกลับมา พาหิยะฟันดับอัตตาหลุดถึงนิพพานโลกดวงนั้นไม่ช้าไม่นานไม่บากมาถึงร่างสิ้นลงณข้างทางนั้นแต่จิตนั้นหลุดพ้นดวงมนไม่มีตัวตนสู่สุขาวดี เมื่อเธอมองก็สักแต่ว่ามอง เมื่อเธอฟังก็สักแต่ว่าฟัง เมื่อรับรู้ก็สักแต่ว่ารับรู้เมื่อรู้จางก็สักแต่ว่ารู้จางเมื่อนั้นเธอจะไม่มี เมื่อใดเธอไม่มี เธอจะไม่ยึดสิ่งใดในโลกนี้ นี่แหละคือ ที่สุดแห่งทุกข์ พายาหลุดพ้นแล้ว ดังแสงดาว ที่ดับไป ทิ้งไว้เพียง คำคำใส ให้โลกนี้ ได้เรียนรู้